เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Wipeout. Killing spree.
นั่น
They call me a god. They call me a god.
โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยนะครับโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมนะ Free Fire วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือโหมดธรรมดาผมจะไปลอง1-4 ดูโดยที่ไม่มีเพื่อนร่วมทีมหรือใครก็ตามนะไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอคนหรือเปล่าที่แบบว่าที่อื่นนะผมจะทลายได้หรือเปล่าเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นไอ้นี่ไอ้อะไรนะ rank นะครับมันกดแล้วหาห้องนานเกินนะครับก็จะรอไอ้เนี่ยมันเปิดอีกทีหนึ่งนะครับไอ้ Creator นะFree Fire Creator กว่าจะเปิดนะทุกคนโหเล่นผมรอนานมากผมบอกให้ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับไปเจอผมในเกมนะ เอาละกลับมาแล้ว เออลืมเลยนะว่ามันยังกระตุกอยู่เปล่าวะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไม่รู้เหมือนกันนะกระตุกหรือเปล่าไม่รู้ลองดู เหี้ยแบบอะไรวะแบบนี้อีกแล้วเหรอผมจำได้ว่าแบบนี้ผมไม่เคยได้แชมป์เลยนะเคยได้แต่ไม่ค่อยได้บ่อยนะครับ ลงไหนดีวะ ผมว่าผมลง บาซิเลียดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลงตึกใหญ่นั่น
Where we are? But I'll get us out of here, Kelly.
ผมลงตึกใหญ่ดีกว่านะครับ รีบพุ่งไปก่อนก่อนที่ทุกคนจะลงมา สงสัยจะลงตึกใหญ่ไม่ได้แย่แล้ว นี่ลงหนึ่งตี้กับผมเลยมั้ง
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มันหันไปดูข้างบนไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ทุกคน ผมว่าได้ เดี๋ยวรีบก่อนรีบเลยรีบเลยรีบเลย
ได้ปืนแล้ว
อะไรวะ แม็ก7เหรอ Oh my goodness นะครับ Oh my god มีคนลงใกล้ๆป่าวะเมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย แม่งเจอคนบอกวะ บอทแน่นอนเลยแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็เขาแค่ไม่มีอาวุธสู้กับเราอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นเด็ก นะครับอาจจะเป็นเด็กก็ได้ใครจะไปรู้ฮะ เดี๋ยวเขาอาจจะไปชุบกัน ว้าว เช้าๆอย่างนี้นะครับอากาศวันนี้ผมเล่นตอนเช้าเลยนะเนี่ย7 โมงเช้าเลยนะครับ7 โมงเช้าเลย เดี๋ยวผมว่าจะไปเล่นแรงอยู่นะครับ1-4แบบแรงอะไรเงี้ยนะครับทางนู้นนะ ปล่อยมันไปนะครับ เดี๋ยวนี้ VS ผมก็ไม่ค่อยได้แตะเลยตั้งแต่แบบมันไม่มีขายในตู้นะครับ เอ้ยมันอัปเดตแล้วมีเยอะมีหรือยัง มีหรือยัง ไม่มีนะครับเขากลายเป็น อันนี้ไปแล้วนะครับ MP40 นะครับ MP40 ก็เล่นกันไป ก็มีบ้างเนาะหน่วงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะ มีบ้างมีบ้าง มันกินเปอร์เซ็นต์อะเนาะ อุ้ย อุ้ยมีการยิงกัน เดสกา มาซีจ้า ไอ้น้องอยู่ไหน ไอ้นะอ้าว เอ้ย อู้หู อู้ อู้ เฮ้ย อันนี้หนึ่งคนที่อยู่ข้างหน้าเรานี่นับอยู่ในแผนที่หนึ่งคน
Double kill.
แสดงว่า มันมีอีกนะครับ มันมีอีกตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นกำลังยิงกันหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บวกกันโดยไม่มีพี่ได้ไงน้อง เอาเฮีย เฮียตกใจหมด แต่วะ
Triple kill.
เอาพันยาดิ พันยาพันยาพันยา
Quadra kill.
เฮ้ย
Dominating.
เอาละยิงให้ตายให้หมดซะไอเวน
ขอของหน่อย
มีอะไรบ้างวะ ไม่มีอะไรเลยออกโดดออกเลยถ้าไม่มีอะไรโดดออกไปเลย โทก้อนมีเปล่าวะ เดี๋ยวนี้รู้จักโทกงโทก้อนเอ๊ะ ไม่ธรรมดาที่ไหนผมอะ พัฒนามาเล็กน้อย รู้จักไม่กี่อย่างหรอกผมอะ <laughs> บอกเลยมีให้โทก้อน ผมรู้จักไม่กี่อย่างครับทุกคน ด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้ถึงไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะครับเฮ้ยนี่อะไรอะไรจะลงวะเฮ้ย airdrop เหรอ เฮ้ย airdrop จะลงตรงนี้ ต้องรอไหมวะ รอทำไมนะไปดีกว่า เฮ้ยไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวอยู่แถวๆนี้ก่อนก็ได้ ฟาร์มกัน ยังไม่อิ่มเลย เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะครับ ลืมไปเรามา เผื่อฝั่งนู้นแม่งมีคนมีเต็มตี้ขึ้นมากู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยตกใจหมดเลย
Unstoppable.
มีปืนอะไรน่าสนใจไหมโอ้โหฟาร์มัชเหรอ ไม่เป็นไรเอานี้ก็ไปแล้ว ได้อยู่ ลงยังอันนั้นน่ะ เฮ้ย airdrop ลงแล้วฮ่าฮ่าลองดูดิมีของอะไรดีไหมนะมันทำไมมันกระตุกกระตุกวะ เดี๋ยว รู้สึกว่าเกมมันกระตุกเล็กน้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวนี้การ์ดจอผมก็เริ่มเก่าแล้วนะครับ เวลาเล่นอะไรก็อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ ผมเดินเด่นๆอย่างนี้เลยเผื่อคนยิงเราจะได้เจอเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเราก็คิดไปเรื่อยนะครับ คิดไปเรื่อยไปเปื่อยนะเอ้ยงงเหรองงมันยิงใครวะ ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ นี่เลย เฮ้ยข้างหน้า อายา ไอ้น้องพี่มาแล้ว อ้าวอยู่ไหนวะ ไหนอะ เฮ้ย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 อย่ากระตุกดีตรงเนี้ย เฮ้ยทำไมมันกระตุกวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก ไอ้เหี้ยกระตุก
Team Wipeout.
มันกระตุกเนี่ยทำไมมันกระตุกวะ เวลาบวกกันแม่งกระตุกว่ะทุกคน ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ยอะไรวะ
คิวคูลดาวน์อยู่
เฮ้ยเฮ้ยกด อะไรของกูเนี่ย เอ้ยเฮ้ย เหี้ยยิงไม่โดน
Killing spree.
แค่นี้ยังยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย โอ้มีแต่บอทเลยเว้ย โอ้ยเหี้ยวิ่งอย่างเดียวเลยสัตว์
Spree.
ปืนแม่งเลยฟาร์มัส สัตว์ ฟาร์มัสเวล3
Killing spree.
มาสิจะเป็นฟาร์มัสดีกว่านะครับยิงยิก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 เลยยืนแบบโง่ๆอย่างนี้เลย รอทีม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเป็นยิงกูวะ เออ
Killing spree.
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
Killing spree. Killing spree. Team wipeout.
ไอ้เชี่ยเกือบแล้วกูแม่งกระตุกได้จังหวะได้ห่วยมากอาจจะต้องปรับภาพลงมาอีกหน่อยหนึ่งมั้งผมปรับแม็กไว้เปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจด้วยผมลืมไม่ได้ดูนะครับผมว่าผมน่าจะปรับแบบระดับปานกลางไว้ดีกว่านะครับเพื่อความไม่กระตุกของคอมแต่มันก็บางทีก็กระตุกบ้างไม่กระตุกบ้างแล้วแต่วันนะมั้งแล้วแต่ทีนะอันนี้ผมก็เพิ่งมาลองดูนะครับตั้งแต่ผมได้ตั้งค่าคอมใหม่อะไรใหม่นะครับอย่างที่จะบอกกันเลยก็คือเวลามัน <laughs> คอมเนี่ยนะเวลาเปลี่ยนอะไรก็ต้องเปลี่ยนทีเดียวนะทุกคนจำไว้ผมว่าเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Wipeout. Killing spree.
นั่นไงเมื่อกี้เห็นคนปะใช่ปะน่ะ เฮ้ยนั่นไง ภาพไม่โหลด
Team wipeout.
ภาพไม่โหลดไอ้เหี้ย เมื่อกี้เหมือนจะเป็นคนเลยนะแต่แค่ว่าเขาอาจจะเล่นไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เฉย เปลี่ยนเป็นกอซ่าดีกว่า ได้ป่าวะในจังหวะแบบนี้ผมสามารถเปลี่ยนเป็นอ้าวเหี้ยหายแล้ว กลายเป็นไอ้เหี้ยนั่นแม่งเปลี่ยนไปเลย เมื่อกี้มันยืนยิงกับใครวะ
Killing spree.
อยู่ไหนวะ คนมันอยู่ไหนหนึ่งตัววะ ไม่ใช่ดิเอ้ยหนึ่งตัวจริง อันนี้ผมเหลือ1-1เฮ้ย
Team wipeout.
โอ้โห ปีศาจมาเยือนวะน้องๆเฮียปีศาจบอท ไม่เจอคนเลยข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันแม่งเจอคนยากจริง โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ดูสิผมก็ไปทดลองมาให้ทุกคนดูแล้วว่าโหมดทั่วไปเนี่ยสมมติว่าเราเล่นตอนเช้าๆเนี่ยแม่งเจอแต่บอทแน่นอนผมก็งงเหมือนกันทำไมผมเจอบอทบ่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรชิวๆไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบ rank ด้วยนะครับในคลิปถัดไปนะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะครับน้องๆคนไหนที่ไปเรียนก็ตั้งใจเรียนนะแล้วคลิปนี้ลงวันหยุดก็พักผ่อนให้มีความสุขนะโอเคขอตัวลาผู้ชมไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปถัดไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะแล้วก็กดกระดิ่งนะ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's